กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน อันนี้กับผมลูกอีสานมักม่วน มาขอรายงานตัวกับพี่น้องทางยูทูบ บ่ว่าสิเป็นในประเทศต่างประเทศ หรือทุกจังหวัดนะครับ อันนี้ก็คือว่ามาแนะนำตัว เพราะว่ากำลังสิเริ่มเฮ็ดวิดีโอขึ้นมา ก็สิพยายามสรรหาแต่สิ่งดีๆ ขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่ง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลูกอีสานมักม่วนนำครับ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปนะครับเนาะ มีหยังที่แบบ อันใดที่มันบ่ถูกใจคนเบิ่งก็ติชมมาได้นะครับ สิได้ปรับปรุงและแก้ไขนะครับ ช่องใหม่ครับ ช่องเก่ามีปัญหานะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้ลูกอีสานมักม่วนแหน่เด้อครับเด้อ คนอีสานคือกันนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ